ขั้นตอนการฟักไข่ไก่ต้องทำยังไง วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดูขั้นตอนของการฟักไข่ไก่นะครับ ซึ่งไข่ไก่ที่จะพาไปดูในวันนี้ครับก็คือจะเป็นไข่ไก่ของประดู่หางดำนะครับ ซึ่งผมจะทำการฟักไข่ทั้งหมดอยู่ 120 ฟองนะครับ ซึ่งเครื่องฟักไข่ที่ใช้เนี่ยจะเป็นเครื่องฟักไข่พลาสติกครับแบบระบบกลับมือนะครับ ผมจะพาเพื่อนไปดูขั้นตอนเลยนะครับว่าตั้งแต่ช่วงของการเตรียมไข่เข้าฟักเนี่ยจนถึงช่วงของไก่เกิดเนี่ยจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ แล้วเรามาลุ้นไปพร้อมกันครับว่าไข่ไก่ 120 ฟองเนี่ยจะเกิดเป็นลูกไก่ทั้งหมดกี่ตัวครับ ขั้นตอนที่1ครับจะเป็นขั้นตอนของการเตรียมไข่เชื้อนะครับ หลังจากที่เราเก็บไข่เชื้อมาแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการส่องไฟนะครับ เพื่อเช็คว่าไข่ใบไหนที่แตกร้าวเนี่ยเราจะไม่นำเข้าตู้ฟักไข่นะครับ เพราะว่าอาจจะเกิดการเน่าเสียแล้วก็จะไม่ทำให้ลูกไก่เกิดนะครับ หลังจากที่เราเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำไข่ที่สมบูรณ์เนี่ยวางไว้ในถาดนะครับ ซึ่งเครื่องฟักไข่พลาสติกของ Smile Farm นะครับจะฟักไข่ได้ทั้งหมดอยู่ 3 ถาดนะครับ ซึ่งถาดหนึ่งเนี่ยจะบรรจุไข่ได้ประมาณ 40 ฟองครับ หลังจากนำไข่วางไว้ในถาดนะครับ ต่อไปนะครับเราก็นำถาดของเราเนี่ยซ้อนชั้นนะครับ แล้วก็นำไปไว้ที่ตู้ฟักไข่นะครับ ซึ่งการทำงานเนี่ยเราก็จะมีการกลับไข่วันหนึ่ง2ครั้งเช้าเย็นนะครับ ซึ่งเราก็จะทำตารางการกลับไข่ขึ้นมานะครับ ซึ่งในตารางเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยวันที่นะครับ แล้วก็มีการนับวันนะครับว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีช่องของการกลับไข่เช้าแล้วก็เย็นนะครับ แล้วก็จะมีช่องของหมายเหตุนะครับ เพื่อให้เรารู้ว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะครับ หลังจากที่เราเริ่มฟักไข่ไปแล้วนะครับ เราก็จะมีการกลับไข่เช้าเย็นตามตารางเลยนะครับ ซึ่งในวันที่ 7 ของการฟักไข่นะครับ เราก็จะนำไข่ของเราออกมาส่องเชื้อดูนะครับว่าใบไหนมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อนะครับ ผลของการฟักไข่ 7 วันแรกนะครับ หลังจากที่เราส่องไฟดูแล้วนะครับ ก็พบว่ามีไข่ที่ไม่มีเชื้ออยู่ 2 ฟองนะครับ แล้วก็มีไข่ที่เชื้อตายอีก 5 ฟองนะครับ ซึ่งหลังจากฟักไข่ไปแล้ว 7 วันนะครับ ก็จะเหลือไข่ฟักต่ออยู่ที่ 113 ฟองนะครับ หลังจากนั้นเราก็ฟักไข่ตามขั้นตอนเลยนะครับ ก็คือมีการกลับไข่เช้าเย็นนะครับ จนถึงวันที่ 18 ของการฟักไข่นะครับ ก่อนที่ไก่ของเราจะเกิดเนี่ย เราก็ทำการส่องไฟอีกครั้งครับ หลังจากที่เราส่องไฟนะครับ เราก็พบว่ามีไข่ที่เชื้อตายเพิ่มอีก 6 ฟองครับ ซึ่งอาจจะเกิดจากความอ่อนแอของลูกไก่เองนะครับ หรือบางครั้งเนี่ยเปลือกไข่ของเราบางครับ ก็จะทำให้เชื้อข้างในของเราตายได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งสาเหตุของการเชื้อตายเนี่ยก็จะสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกฟาร์มเลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงเนี่ยก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ พอเราฟักไข่มาถึง 19 วันแล้วนะครับ เราก็จะมีการหยุดกลับไข่นะครับ แล้วก็ปล่อยให้ไก่ของเขาเนี่ยเกิดนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่าไก่ระยะเกิดเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ ผมจะพาเพื่อนมาอัปเดตทุกเช้าเลยครับ ตั้งแต่เช้าวันที่ 20 ของการฟักไข่นะครับ เช้าวันที่ 21 แล้วก็เช้าวันที่ 22 ครับ เพื่อดูว่าพัฒนาการของไข่ในแต่ละวันเนี่ยจะเป็นยังไงครับ เริ่มด้วยเช้าของวันที่ 20 ของการฟักไข่นะครับ หลังจากที่เปิดเครื่องฟักไข่ขึ้นมาดูนะครับ เราก็จะพบว่ามีไก่เกิดอยู่ที่ 2 ตัวก่อนนะครับ แล้วก็หลายๆฟองส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีการเจาะเปลือกแล้วนะครับ กรณีที่มีไข่เจาะเปลือกแบบนี้เราจะไม่แกะช่วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราแกะช่วยเนี่ยจะทำให้ลูกไก่ของเราตายนะครับ เพื่อนๆมือใหม่บางท่านอาจจะใจร้อนไปแกะช่วยนะครับ สิ่งที่ถูกต้องก็คือเราไม่ควรไปแกะช่วยนะครับ ปล่อยให้เขาเกิดเองตามธรรมชาติเลยครับ ต่อมาเป็นเช้าวันที่ 21 ของการฟักไข่นะครับ เพื่อนๆก็จะสังเกตเห็นว่ามีไข่เกิดขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ซึ่งต่างจากเมื่อวานนะครับที่เพิ่งจะเกิดแค่ 2 ตัวนะครับ ซึ่งแต่ละฐานเนี่ยก็จะมีอัตราการเกิดที่เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งระยะเวลาการเกิดของแต่ละฟองจะไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับพัฒนาการของไข่แต่ละตัวและก็คุณภาพของเปลือกไข่ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเปลือกไข่บางเนี่ยจะเกิดเร็วเปลือกไข่หนาก็จะเกิดช้านะครับ และก็เป็นเช้าของวันที่ 22 ของการฟักไข่แล้วนะครับ ผลปรากฏว่ามีลูกไก่ของเราเกิดขึ้นมาเพิ่มเยอะเลยนะครับ บางตัวก็เพิ่งจะเกิดครับ ขนก็ยังไม่ฟูดีครับ บางตัวเนี่ยที่เกิดตั้งแต่วันแรกขนเขาก็ฟูดีแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากดูทุกถาดแล้วนะครับ ก็ผลปรากฏว่ามีไข่ที่ยังไม่เกิดอยู่ 5 ฟองครับ หลังจากที่ผมนำไข่ทั้ง 5 ฟองไปส่องไฟดูนะครับ ผลปรากฏว่าน้องไม่ได้ไปต่อแล้วนะครับ ก็คือตายโคมแล้วนะครับทั้ง 5 ฟองเลยนะครับ เรามาสรุปผลของการฟักไข่กันเลยครับ ตั้งแต่วันแรกนะครับที่เรานำไข่เข้าฟัก 120 ฟองนะครับ หลังจากผ่านไป 7 วันนะครับ เราก็มีการส่องเชื้อนะครับ ผลปรากฏว่าเชื้อตาย 5 ฟองนะครับ แล้วก็ไข่ไม่มีเชื้อ 2 ฟองครับ แสดงว่า 7 วันแรกเนี่ยสูญเสียไข่ไป 7 ฟองครับ แล้วก็หลังจากฟักไข่ไป 18 วันนะครับ เราก็มีการส่องเชื้อก่อนที่ไก่จะเกิดนะครับ ผลปรากฏว่ามีไข่ที่เชื้อตายทั้งหมดอยู่ 6 ฟองนะครับ และก็ในช่วงของระยะเกิดนะครับ ก็จะมีไก่เกิดขึ้นมาเยอะเลยนะครับ และก็มีฟองที่ไม่เกิดอยู่ทั้งหมด 5 ฟองนะครับ ถ้านับรวมทั้งหมดเลยนะครับ ไข่ที่สูญเสียทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนถึงช่วงระยะเกิดเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 18 ฟองครับ แล้วก็จะมีไก่เกิดอยู่ทั้งหมด 102 ตัวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดเปอร์เซ็นต์นะครับของไข่ทั้งหมดครับก็คือไข่ 120 ฟองเนี่ยไม่มีเชื้ออยู่ 2 ฟอง ก็คือจะมีไข่ที่มีเชื้อทั้งหมด 118 ฟองครับ แต่ว่ามีลูกไก่เกิดอยู่ที่ 102 ตัว ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 86%นะครับ เพื่อนๆบางท่านอาจจะมีความกังวลว่าถ้าเราใช้เครื่องฟักไข่แบบกลับมือแล้วก็เป็นถังพลาสติกเนี่ยจะไม่มีคุณภาพครับ เพื่อนๆก็เห็นแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราทำตามขั้นตอนนะครับอัตราการเกิดก็สูงไม่แพ้เครื่องฟักไข่ที่เป็นระบบกลับไข่อัตโนมัตินะครับ ซึ่งปัจจัยที่จะทำให้ไข่ของเราเกิดเยอะนะครับนั่นก็คือเรื่องที่ 1 จะเป็นในเรื่องของอุณหภูมิความชื้นที่เหมาะสมนะครับและก็ระบบเวียนอากาศของเครื่องฟักไข่ดีนะครับถ้าเกิดว่าอุณหภูมิความชื้นเหมาะสมแล้วก็การเวียนอากาศดีเนี่ยก็จะทำให้ไข่ของเราเกิดเยอะนะครับ ส่วนปัจจัยต่อมาครับก็คือจะเป็นในเรื่องของคุณภาพของไข่นะครับถ้าเกิดว่าไข่เชื้อของเพื่อนเนี่ยมีคุณภาพดีนะครับพ่อแม่พันธุ์แข็งแรงนะครับและเปลือกไข่มีคุณภาพ รวมถึงไม่นำไข่ใบที่แตกร้าวเข้าตู้ฟักนะครับแบบนี้ก็จะทำให้อัตราเกิดของเราสูงขึ้นด้วยนะครับ และส่วนต่อมาครับก็คือจะเป็นในเรื่องของการกลับไข่นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนกลับไข่อย่างน้อยวันละ2ครั้งเช้าเย็นนะครับ ก็จะทำให้อัตราการเกิดของเพื่อนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 80%นะครับ โอเคครับและนี่ก็คือขั้นตอนการฟักไข่ทั้งหมดนะครับของ Smile Farm นะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนกำลังอยากฟักไข่นะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะต้องทำงานยังไงนะครับก็สามารถนำเทคนิคของ Smile Farm ไปปรับใช้ในฟาร์มของเพื่อนได้นะครับหวังว่าเพื่อนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม